ครับผมเพื่อนๆนะครับผมนี่นะครับบล็อกเป็นตัวนี้นะครับบล็อกเป็นเอ่อที่ที่นะครับตัวนี้เป็น เอ่อตัวนี้จะมีกล่องควบคุมนะครับกล่องควบคุมนะครับ กล่องควบคุมผ่านซอฟต์แวร์นะครับในระบบจัดการได้เลยนะครับของ ที ที ซึ่งปรับไฟได้หลากหลายมากนะครับ งานเกรดคุณภาพเลยตัวตัวบล็อกนะนะครับผมนะครับ นะครับส่วนชุดชุดนี้ก็ ระบบไฟนะครับผ่าน control นะครับตัวเดียวกันแล้วก็มีรีโมทนะเพื่อนนะ นะครับผม อันนี้ปรับนิดนึงเพราะว่าผมจะวางวาล์วไว้ ล่างสุดดีกว่านะครับนะครับผมเวลาถ่ายน้ำจะได้ง่ายๆนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นะครับผม ผมวางวาล์วไว้สุดเลยนะครับเพื่อเวลาเราถ่ายน้ำมันจะได้ไม่ไม่ไม่ลำบากนะครับ นะครับผม นี่นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับทักทายสอบถามได้เลยนะนะครับผม ราคานี้ก็คือผมจะติดตั้งระบบให้นะฮะ นะครับอาจจะมี หลักๆก็จะเป็นชุดพวกนี้นะ fitting นะครับมีครบนะฮะฝาปิดมีครบนะ พอดีผมเปิดเปิดไว้เนี่ยเนี่ยไม่ได้ปิดนะครับไม่ได้หมุนนะครับพอดี นะครับเล็งท่ออยู่นะครับ ก็เลยประมาณนี้นะครับเพื่อนท่านไหนสนใจนะครับ ราคาชุดน้ำถูกกว่าระบบน้ำปิดนะครับบางรุ่นนะครับผม นะตัวนี้นะครับหม้อน้ำนะหม้อน้ำคือถ้าเป็นของน้ำน้ำเปิดอะ หม้อน้ำคุณภาพมันจะสูงกว่านะครับราคามันก็เลยแพงกว่านะครับความหนาแล้วก็เกรดนะครับวัสดุนะครับเป็นทองแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยทองแดงผสมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันมันจะไม่เหมือนกับมิเนมที่ มิเนียมที่เป็นเกรดแบบ อ่าของจีนอะเห็นไหมเพื่อนๆเคาะๆนี่มันจะบุบยุบแตกง่ายฮะเปราะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ตามราคาเขานะครับเพื่อนๆเป็นเรื่องปกตินะไม่ได้ว่านู่นนี่นั่นนะครับก็ตามราคานะครับตามราคานะ ที่ที่มันมีเสียงเพราะว่าผมไม่ได้ test ปุ่มไม่ได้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 เสียบสายครบนะครับก็เลยเสียงของตัว power jump jump test นะ นี่นะเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆท่านนี้อ่าตัวตัวปกติผมจะมีวาล์วตรงนี้ใช่ไหมผมว่ามัน มันจะดู บังไปแล้วก็น้ำออกไม่หมดนะครับผมก็เลยวางวาล์วไว้สุดเลยเป็นเป็นวาล์วสีดำสุดเลยนะต้องใส่ลูกเต๋านะครับเพื่อที่จะพ่วงเห็นไหมมันก็จะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับในส่วนของวาล์วนะครับ หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวนะครับเห็นไหม อ่า ราคามันก็จะเพิ่มอีกนะครับแต่ผมคิดราคาเดิมนะครับเพื่อน หลายๆท่านเขาเขาเลยเวลาเขาทำนะเขาเลยไม่ได้ติดมาให้นะครับ อันนี้มันเป็นสติกเกอร์แปะไว้นะไม่ยังไม่ได้ลอกนะครับ นะครับเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินี่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆปั๊มปั๊มแรงๆเลยนะตัวนี้ปรับปรับรอบได้ด้วยปั๊มนะครับนี่นะครับเพื่อนๆนะ นะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามกันมาได้เลยนะครับ นะครับสำหรับระบบน้ำเปิดนะนะครับพร้อมติดตั้งเลยนะครับ นะครับ แล้วแต่แล้วแต่แนวนะครับ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะ อันนี้ผมว่าเป็นเคสกำลังดีนะ ไม่ใหญ่มากนะวางบนโต๊ะได้ไม่หนักมากด้วยนะครับนี่สำหรับตัวนี้นะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ เราแวะใกล้เคียงมีนบุรีนะครับ ผมไปส่งได้นะครับผม นะครับ แต่ว่าต้องเอามาติดตั้งนะ อันนี้เป็นเคสพร้อมระบบน้ำนะครับนะครับ ไม่มีเมมชุดเมมบอร์ดนะครับ อ่าที่ร้านมีขายนะ แต่ว่าอันอันนี้อันนี้ที่ผมลงขายคือเป็นกรณีของชุดน้ำแล้วก็เคสนะเพื่อนๆนะ นะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สอบถามทักทายมาได้เลยนะครับ นะเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ใส่ตัวบล็อกให้ดูนะครับผม นี่นะครับ ทักกันมาถามกันได้นะครับผม นะครับหมดไฟ วางแนวไหนบอกกันได้แต่นี้ผมวางแนวนี้เพราะว่าผมอยากให้มันดูแบบ เพราะว่าเวลาเราวางอ่าหลายๆท่านเนี่ยถ้ามีตัว การ์ดจอที่เป็นบล็อกน้ำครับก็ก็วาง ใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ แทงตัวนี้รองรับนะครับผมนะครับผมของตัวนี้รองรับ สามารถใส่ได้เลย กรณีที่เราไม่มีก็ไม่มีปัญหานะผมจัดการเดินเฉพาะ ซี พี ยู ก็ได้นะครับ เดินท่อท่อตัวนี้มันมาเป็นเมตรนะครับ ท่อกริกก็เดินใหม่นะครับผม นี่นะครับเพื่อนเพื่อนท่านไหนสนใจก็ถามนะครับ ทักทายกันได้นะครับ นะครับสำหรับระบบน้ำเปิดนะนะครับผม บล็อกตัวนี้ตัวใหญ่นะดูดูในนี้อาจจะดูเล็ก บล็อกตัวนี้ตัวใหญ่ สอบถามทักทายมาได้เลยนะครับตัวนี้เบิกมาน่าจะสามกว่านะครับผม นะครับ เอ เอ็ม ดี มีนะ รู้สึกจะมี ตัวไอ้นี่ของ เอ เอ็ม ดี ด้วยนะครับตัวขานะครับขาก็มีนะครับ นะครับผม สีแดงถอดออกนะครับ ครับมันจะดูกว้างขึ้นนะครับแต่จริงๆมันไม่ได้ออกมาขนาดนี้นะท่อเวลาเราดัดใหม่อันนี้ผมทำท่ออ่าเทสตัวปั๊มเฉยๆนะครับคือเวลาเราทำระบบน้ำเปิดนะเพื่อนๆนะครับ มันมันจะต้องเอ่อเราต้องคิดเผื่อไว้ด้วยว่าระยะยาวนะครับเวลาเวลาใช้งานระยะยาวอ่ะ มันมันมันต้องดูแลง่ายไม่มีปัญหานะครับถ่ายน้ำง่ายนั่นเองเพื่อนนะครับผม นะครับ ท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามกันมาได้นะครับเพื่อนนะครับ สำหรับระบบน้ำเปิดนะครับผมรับติดตั้งนะครับรับติดตั้งรับเติมน้ำยานะครับล้างหม้อน้ำนะครับ โน่นนี่นั่นหมดเลยนะนะครับผมสอบถามมาได้เลยนะครับผม พัดลมสอง สองตัวล่างนะครับ เป็นแบบเป่าขึ้นนะครับผมนะครับผมใบพัดนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าพัดลมตัวนี้รอบสูงมาก ความเย็นนี้จะทะลุทะลุขึ้นมาด้านนี้เลยนะครับ รอบพันแปดนะนะครับ ข้างกล่องบอกสองพันห้านะครับรอบ มันจะอยู่ปรับได้นะความเร็วอะโหมด speed นะครับโหมด speed พัดลมได้ด้วย อือฮึที่กดขึ้นอีกนะครับ จริงๆ สักพันห้าขึ้นไปเนี่ยกำลังดีนะครับสำหรับตัวพัดลมนะครับ แต่ตัวนี้พันแปดก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ครับ สนใจก็สอบถามทักทายมาได้เลยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ อยากจะติดตั้งระบบน้ำนะครับ ที่ร้านรับทำนะครับ แล้วก็ test ด้วยว่าเออ ซี พี ยู เรามีปัญหาระยะยาวหรือเปล่านะครับผม ก็เดี๋ยวนะครับนี่นะครับอันนี้มองในนี้มันอาจจะไม่ชัดนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมองเห็นชัดนะครับ ตัววัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็ดูว่าเดี๋ยวมีวาล์วนะครับ อาร์ จี บี ให้อีกตัว ถ้าถ้าเกิดดูแล้วมันมันโอเคในการติดตั้งนะครับ แต่ถ้ามันไม่ smooth หรือว่าเราไม่ชอบก็นะครับตามสะดวกได้เลยนะครับนะครับท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามกันมานะครับผมนะครับเพื่อนๆก็ถามกันได้นะครับ ทักกันได้นะประมาณนี้เลยครับ เย็นๆนะนะครับสำหรับท่านที่ไม่ชอบเคสใหญ่นะนะครับ ไม่ชอบแบบใหญ่มากนะครับ อันนี้พอดีเลยนะครับ วางบนโต๊ะไม่หนักนะครับ ไม่หนักนะครับมีหลายโหมดนะครับผมเนี่ยครับนะครับ เวลาติดตั้งชุดน้ำเพื่อนคือเอ่อต้องวางแผนนิดนึงนะครับ บางครั้งนะครับ บางครั้งเนี่ยเราติดตั้งไปมันไม่ได้ว่าเอาดูดีดูสวยอย่างเดียวนะครับ ต้องต้องเอ่อเวลาติดตั้งเนี่ยต้องดูในเรื่องของเอ่อในเรื่องของการดูแลรักษาระยะยาวด้วยนะครับเพื่อนๆคือผมจะพยายามทำนะครับ ให้ดูแลรักษาได้ดีที่สุดหมายถึงว่าอ่ายาวๆเลยนะครับ ใช้งานแบบยาวๆลูกค้าไม่ต้องไปอะไรมากนอกจากเปลี่ยนน้ำยาอย่างเดียว แล้วก็เปลี่ยนน้ำยาก็ง่ายที่สุดเลย มีวาล์วน้ำเปิดปิดได้นะครับนะครับ เปิดปิดนะครับ เปิดปิดได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะนะครับ แต่จริงๆผมผมว่าจะผมจะใส่ตัววาล์วสีแดงนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะนะครับ นะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูมันแต่เวลาถ่ายน้ำมันก็ไม่ได้ยากนะตัวนี้ นะครับ อืมเท่าที่ผมดูนะ นะครับ นะเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็ทักทายสอบถามกันมานะครับ นะครับผม ถามกันได้นะครับเพื่อนนะอยากได้ ราคาไม่แพงนะตัวนี้ผมคิด หนึ่งหมื่นห้าพัน ห้าร้อยบาทนะครับผมประมาณนี้นะครับ พร้อมติดตั้งนะ พร้อมติดตั้งเลยนะครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาเมมบอร์ด ซี พี ยู การ์ดจอนะครับแรม power มาเลยนะครับ ผมใส่ให้เลยนะครับ ใช้เวลา หนึ่งวันได้เลยนะครับหนึ่งวันยกยกกลับได้เลยแปดชั่วโมงนะครับ ประมาณเนี้ย เจ็ดถึงแปดชั่วโมงนะครับ ติดตั้งนะถามมาได้ทักมาเลยนะครับ เพื่อน นะครับผม นะครับ ร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีนะเพื่อนๆข้างรถไฟฟ้ามีนบุรีนะครับ เดินเข้ามา เดินเข้ามาประมาณร้อยเมตรนะครับ ถ้ามาจากบางกะปินะ ผมจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับผม นะครับผม อยู่ชั้นสองซอยสิบแปดนะเพื่อน นะเดินเข้ามาเลยนะครับนะครับผม สวัสดีครับ